ที่ดาวดวงนี้ทุกคนปากเหม็น ใครพูดจะโดนรังเกียจทันที โออีอา ฉันไม่เก่งภาษามือ เลยสื่อสารกับคนอื่นไม่รู้เรื่องพอคุยไม่รู้เรื่องนี่แหละ ฉันเลยโสดมาจนถึงตอนเนี้ย นั่นผู้ชายนี่ ขอลองจีบสักหน่อยละกัน สวัสดีค่ะสุดหล่อ
ผู้หญิงคนนี้ทำท่าอะไรของมันวะ
ฉันอยากจะชวนคุณไปกินกะหรี่ปั๊บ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 
เป็นผู้หญิงแท้ๆยังทะลึ่งอีก
นี่เป็นผู้ชายคนที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วที่ปฏิเสธฉัน ไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นใครเนี่ย
ผมมาเพื่อช่วยคุณ
หรือว่าอีตานี่จะชอบเรา สภาพแบบนี้ฉันไม่เอาหรอกนะ
ผมไม่ได้ชอบคุณ ผมมาเพื่อช่วยคุณ
ช่วยฉันงั้นเหรอ
ใช่ ผมเก่งภาษามือมาก ก่อนอื่น คุณต้องเรียนศัพท์ภาษามือก่อน
ฉันโง่มาก ให้มาเรียนฉันทำไม่ได้หรอก
คุณบอกว่าคุณโง่ เรียนไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ย นี่เราทำท่ามั่วๆ ยังรู้เลยว่าเราต้องการพูดอะไร ไม่ธรรมดาจริงๆ
การที่คุณจะบอกรักใครสักคนเนี่ย คุณต้องรู้ท่าบอกรักก่อน
แล้วมันทำยังไงหรอ
ถ้าจะบอกว่าฉันรักคุณ ต้องแลบลิ้นออกมา แล้วตวาดแบบนี้
มันทำแบบนี้หรือเปล่านะ รัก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 
นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ ยิ่งรัวลิ้นมากเท่าไหร่ แปลว่ารักมาก
รัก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 
คุณลองไปจีบผู้ชายคนนั้นสิ
โห เขาหล่อแบบนั้น ฉันคงจีบไม่ติดหรอก อีกอย่างเขาคงไม่โสดแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปถามให้ ผมถามให้แล้ว เขายังโสด
ทำไมคุยนานจังอะ
เอาน่า รีบเข้าไปจีบได้แล้ว ก่อนเขาจะไป
สวัสดีค่ะ ฉันนิวนะคะ
ผมเน็ตครับ
คุณยังโสดใช่ไหมคะ ฉันอยากจะจีบคุณ
ผมยังโสดครับ กำลังมองหาคนรู้ใจอยู่พอดี
หลังจากนั้นมา ฉันกับเน็ตก็คบกัน เขาเป็นแฟนคนแรกในชีวิตของฉัน ทุกอย่างเป็นไปได้ดี แต่นึกไม่ถึงเลยว่า
ถ้าคุณไม่จ่ายเงินให้ผม ผมจะไม่ทนทำงานให้คุณแล้วนะ
คุณให้เวลาผมหน่อยได้ไหมอ่ะ ผมกำลังพยายามหาเงินมาให้
ไม่เอาอ่ะ ผมจะไม่ทนละ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อะ นั่นมันแฟรงค์ที่สอนภาษามือเรานี่ ทำไมคุณถึงมาอยู่ในสภาพนี้อ่ะ
ที่ผมต้องอยู่ในสภาพนี้ เพราะ
เพราะอะไร
เพราะผมเอาเงินทั้งหมดไปจ้างผู้ชายคนนั้น ให้ยอมเป็นแฟนกับคุณ ผมอยากจะจ้างคุณให้ยอมเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนั้น
ชมๆแบบนั้นอ่ะผมไม่เอาด้วยหรอก
ผมจ้างคุณล้านหนึ่ง
แล้วคุณทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
เพราะผมแอบชอบคุณมาตั้งแต่เด็กไงล่ะ
ถ้าฉันรู้ว่าคุณชอบฉันขนาดเนี้ย ฉันคงยอมเป็นแฟนคุณแล้วล่ะ
งั้นเป็นแฟนกับผมนะครับ
เป็นค่ะ
ลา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 
รัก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